ทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆของสาวสวยสุดฮอตอิงฟ้าวราหะคอมเมนต์กันสนั่นโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่มีภาพเจ้าตัวเดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางเพจ Facebook สืบนครบาลได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าใกล้ถึงเวลาที่เมืองไทยจะมีผู้หมวดสืบสวนหญิงเท่ถอดต้นแบบสารวัตรแจ๊ะอีกคนผู้หมวดอิงฟ้าโดยบริษัททีวีทันเดอร์โดมจำกัดมหาชนนำโดยคุณจารุพรรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการผลิตบริษัททีวีทันเดอร์โดมจำกัดมหาชนและคุณอิงฟ้าวราหะพร้อมคณะได้เข้ามาศึกษาดูงานที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั่นเองค่ะเพื่อศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนเพื่อเป็นแนวทางในการผลิตซีรีส์และเตรียมความพร้อมให้นักแสดงและทีมงานเข้าใจถึงหัวใจสำคัญของหน้าที่และทักษะของการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนเพื่อให้ถูกต้องเป็นจริงทั้งนี้ค่ะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอิสเรปาลาพงศ์รองผู้บังคับการสืบนครบาลพร้อมด้วยสารวัตรแจ๊ะและสิงโตนำจับให้การต้อนรับและได้แนะนำผลงานและวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลเพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจในด้านการปฏิบัติงานให้แก่ประชาชนให้ทราบต่อไปค่ะโดยผู้การจ๋อกล่าวทิ้งท้ายว่าสิ่งใดที่สามารถทำให้ประชาชนเข้าใจตำรวจเราพร้อมเสมอค่ะ